ในสภาอันทรงเกียรติ วันนี้กำลังมีการประชุมสำคัญ เรื่องการจัดสรรงบประมาณให้แก่โครงการต่างๆ ซึ่งในสภาก็มีสสท่านหนึ่งที่โดดเด่นเป็นพิเศษ นามว่าท่านสสแสนสุข โดยความที่เป็นคนอารมณ์ดีและมักจะงีบหลับในที่ประชุมบ่อยๆ แต่ก็มักจะตื่นมาพูดอะไรที่เด็ดขาดเสมอ วันนี้เรื่องกำลังเข้มข้น เมื่อคณะกรรมาธิการกำลังถกเถียงกัน เรื่องงบประมาณสำหรับโครงการสร้างสวนสาธารณะลอยฟ้า ที่ดูเหมือนจะฟุ่มเฟือยเกินไป ท่านสสชัยภูมิ สสฝ่ายตรงข้าม ก็ลุกขึ้นอภิปรายอย่างดุเดือด ท่านประธานครับ โครงการนี้มันเกินตัวเกินไป งบประมาณที่เสนอมานี่มันเยอะกว่าสร้างรถไฟฟ้าอีกนะครับ เราควรเอาไปลงในโครงการที่จำเป็นจริง ๆ อย่างเช่น ซ่อมแซมถนนหนทาง หรือสร้างห้องน้ำสาธารณะที่สะอาดกว่านี้ดีกว่า เสียงโห่ร้องจากสสฝ่ายค้านดังขึ้น ท่านสสแสนสุข ซึ่งกำลังนั่งหลับตาพริ้นอยู่ ก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆ ท่านมองไปรอบๆสภาอย่างพิจารณา แล้วก็ลุกขึ้นยืนอย่างสง่าผ่าเผย พร้อมยิ้มบางๆ ท่านประธานที่เคารพครับ เสียงของท่านดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ ผมเข้าใจความห่วงใยของท่านสสชัยภูมิเป็นอย่างดีครับ เรื่องถนนหนทางก็สำคัญ เรื่องห้องน้ำสาธารณะก็จำเป็น แต่ผมอยากจะขอเสนอความเห็นเพิ่มเติมว่า บางทีสสบางท่านอาจจะอยากได้สวนสาธารณะในใจ มากกว่าสวนสาธารณะลอยฟ้านะครับ ท่านสสชัยภูมิหน้าเหวอไปทันที สสคนอื่นๆในสภาเริ่มซุบซิบกัน ท่านสสแสนสุขพูดต่อ เพราะอะไรนะหรือครับ ก็เพราะว่าการที่ท่านมีสวนสาธารณะในใจ ที่เต็มไปด้วยความสุข ความสบายใจ ไม่ต้องคอยกังวลเรื่องงบประมาณที่อาจจะรั่วไหลไปไหน มันคือความสุขที่แท้จริงนะครับ งบประมาณที่ท่านกังวลนักกังวลหนา บางทีถ้ามันถูกนำไปใช้ในสิ่งที่ทำให้ใจของประชาชนมีความสุขจริง ๆ มันก็อาจจะคุ้มค่านะครับ และแน่นอนรวมถึงใจของสสด้วยเช่นกัน ท่านสสแสนสุขปิดท้ายด้วยการยักคิ้วเล็กน้อย แล้วนั่งลงไปอย่างสบายอารมณ์ ทิ้งให้สสชัยภูมิ และสสคนอื่นๆ อ้าปากค้าง มองหน้ากันเลิ่กลั่ก ไม่รู้จะหาคำไหนมาโต้แย้งได้อีก เพราะสุดท้ายแล้ว งบประมาณจะไปไหน ใครจะได้ประโยชน์จริง ๆ ก็คงเป็นเรื่องลับๆ ที่อยู่ในสวนสาธารณะในใจของใครหลายๆ คนนั่นแหละครับ